สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ กับเทคนิคที่คนอื่นรู้แต่คุณยังไม่รู้ครับ กับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเพิ่ม เพลย์ลิสต์ใน YouTube นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ แล้วก็ค้นหาวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ สมมุติว่าผมจะเพิ่มวิดีโอตัวนี้นะครับ ตี 10 นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า อ๋อ มีนะครับ ก็เพิ่มตัวนี้นะครับ ผมก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เลือกตรงที่เพิ่มลงในนะครับ อันนี้ผมต้องการเพิ่มในตลกนะครับ ผมก็กดเพิ่มในตลกครับ แล้วก็เพิ่มบันทึกครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้เรื่อยๆ จนกว่าเพื่อนๆจะพอใจนะครับ ก็อันนี้ก็เพิ่มลงครับ จากเมื่อกี้นี้นะครับ เรามี1วิดีโอนะครับ จาก 0 ก็เป็น 1 นะครับ อันนี้เราก็เพิ่มลงนะครับ ตอนนี้สถานะก็เป็น 2 นะครับ เราก็กดบันทึกครับ ถ้ายังไม่พอก็เพิ่มอีก ก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ จนกว่าเราจะพอหรือว่าคราวหน้าเรามาเพิ่มต่ออีกก็ได้ ถ้าเป็นวิดีโอที่เราสนใจนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็เพิ่มไปอีก 1 ตัว ก็เป็น 3 ตัวแล้วนะครับ ก็กดเพิ่มนะครับ นี่เพื่อนๆต้องการสร้าง เพลย์ลิสต์เพิ่มนะครับ เพื่อนๆก็มาลงคลิกตรงนี้ครับ เพิ่มลง ตรงนี้จะมีช่องให้เพิ่มนะครับ ว่าเราจะเพิ่มชื่ออะไร สมมุติว่าผมเพิ่มชื่อละครนะครับ ละครผมก็เลือกนะครับ ตรงนี้เราจะเลือกได้ 3 สถานะด้วยกันก็คือ สาธารณะครับ ไม่แสดง ส่วนตัว สาธารณะก็คือบุคคลทั่วไปที่เห็นเพลย์ลิสต์ของเราจะสามารถเปิดและดูเพลย์ลิสต์ที่เราตั้งเอาไว้ได้ ส่วนไม่แสดงนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นเฉพาะคนที่มีลิงก์ครับ ส่วนตัวก็คือเราจะดูเพลย์ลิสต์ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยได้เพียงคนเดียว เพียงเราคนเดียวเท่านั้น แล้วก็กดสร้างเพลย์ลิสต์ ทีนี้ก็มาแล้วละครนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อย ผมก็ขอจบการสอนการเพิ่มเพลย์ลิสต์ใน YouTube เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ